สำหรับกิจกรรมเริ่มจากการยืดเส้นเพื่อให้ผ่อนคลายร่างกาย ก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จากนั้นเข้าสู่การเรียนรู้เทคนิคการฝึกสมาธิแบบ Dhammakaya Meditation โดยวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระวันเฉลิม สมวังโส ได้แนะนำหลักในการนั่งสมาธิ และได้อธิบายเกี่ยวกับธรรมชาติของใจ ตลอดจนแนะนำวิธีการเอาใจมาไว้ข้างในตัว ณ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อให้ใจหยุดนิ่งเบาสบาย ไม่ไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งเร้าภายนอก หรือติดอยู่ในอารมณ์อื่นๆ จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นำชาวท้องถิ่นทุกท่าน นั่งสมาธิตามหลักง่ายๆ สบายๆ ซึ่งบรรยากาศในวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่น อบอุ่น และเป็นกันเอง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ต่างได้รับประสบการณ์และสัมผัสถึงความสุข รวมทั้งมีความรู้สึกสบายกันทุกคน นอกจากนี้ทุกท่านยังมีความตั้งใจ จะทำหน้าที่กัลยาณมิตร เชิญชวนเพื่อนๆให้มาร่วมกิจกรรมในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ